สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ถึงศรีสะเกษแล้วครับ หลังจากเดินทางจาก อำเภอประจันตคามครับ จังหวัดปราจีน
นี่ไม่หน่อยรถกระบะ
สี่ร้อยกว่าโลครับ จับจาก
น่ารักเด้
จับจากปราจีนก็สี่ร้อยสามสิบกว่าโลครับ
ใช้งัวหน่อยก็บ่ได้
แวะซื้อกับข้าวก่อนครับ
นอกจากสิใส่หยังบ่ได้แล้วใส่งัวหน่อยก็บ่ได้
ก่อนสิเข้าบ้าน
เขาลุงมาโจ๊กเลยไป
พอแล้วบีบอก
รถเขาลงไปน้ำมันเครื่อง
อันนี้ในน้ำอีหยังจ่อยเห็นว่าไงลุง
ส้มตำไก่ย่างครับ
เอาอย่างให้แน่ สิเบิ่มบ่นี่
แม่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะงามมากพ่อพ่อตัวจริงน้ำค่ะ
เดี๋ยว
ติดตามตลอดเลยล่ะ
บ่ยิงบ่ได้มา
พ่อเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยิงอยู่เครื่องรถจ้ะ
ยิงเขาหน่อยเอาใจเปลี่ยนของมาอีกไงเจ๊พรว่ามีอย่างฝากมาก
ป้าดบักม่วงเพิ่นเป็น เอฟ ซี
ใส่ใส่ถุง
ขนาดได้ชื่อไก่ย่างยังได้บักม่วงดองอ่ะ
อันเจ๊พร
สุดยอด
เจ๊พรกับอันแม่ยินนี่ติดตามตลอดแต่บ่มีโอกาสเลย
พ่อชิตะ
โอ้ยประธานหาล่างก่อน
เมืองชุมแพครับร่วมเดินทาง
ล่างก่อนคนยังรู้จะไม่บ่ายเด้อแม่หน่อยไม่บ่ายเด้อรถเปียก
ล้างแล้ว
ตอนนี้รอ
โอ้ยเห็นไว้นั่นวะ
ตำถั่วครับ ส้มตำ
กินเลย
โอ้ก็เสร็จละ
เนี่ยมันสี มันขนาดอาบน้ำเนี่ย
เราเอาหมูไป
ไม่ได้อาบน้ำที่บ้านนะไม่ได้ว่า อยู่ทุกวันบ่
ได้
เอาเลย
ยิบน้อย
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันทำ
ดาวว่ามันนี้ก็ต้องใช้แล้วล่ะ
เดี๋ยวมันทำมัน
เมาเลย
สอง
แล้วมีปลาร้ากับแมงดา
แมงดาเนี่ย
แมงดาเป็นปากกาค่ะ
มันสมศักดิ์ศรีเนี่ย
แมงดาเป็นปากกา
แมงดา
ไอ้มันสมศักดิ์ศรีก่อน
แมงดา
เดี๋ยวแมงดามา
ข่อยก็สูนไหนว่าเย็นลูกเนี้ยแต่เนื้อ
มันกวนคนจังเหมือนแล้ว
มันใส่วะ
มาหอด มาหอดเขามากวนเลย
เอามันต้นเนี่ยดีใจสิได้กินน้ำสุก
ตั้งสรุป
ได้กินน้ำสุก
เอาซี
กินแมงดาพอ
ก็มากินแมงดาเดียว
สอง
เป็นยังแดดคือห่อนวะ
เอาเลยค่ะ
วันนี้วันแรกที่ ฟ้าสว่าง เนี่ย
เมื่อวานนี้ซุ่ม
เพื่อนไปกันยังตกเบิดเบิดมือเบิดแรง
เจ้าแรกเลยบ่นี่หรือจังใด
ค่ะ
ไม่หยุดอยู่เกือบหอดตกไป
เจ้าแรกมาประเดิมให้
ครับ เจ้าแรก
แต่เสาเลยค่ะ
กำลังเรียนได้มือเด็กเรียนว่ากับแก้มมือตกไป
แม่ค้ามันบอกว่าเจ้าแรกครับ
จ้าอีกสองโต้
เพื่อนเลยรู้ถามหน่อยอยู่ฝนตกว่า
โอ้ยเบิ่มเบิ่ม
เด็กนั่งปากเจียงวะ ผู้หญิงมาคุณเศร้าสุข
แม่แรง
แม่เลี้ยง
เอาพ่อที่ตาไปใส่ ขึ้นรถแล้วบ่
แม่เลี้ยงหน่อย
ผิดไปหลี
เรากินเก๊กห้วยเราเลยไปหลี
เบียดเบียดกำลังเบียด
เกือบ อีกบ่จักกิโลก็ถึงแล้วครับแวะซื้อกับข้าวก่อน
ผู้หนึงคือจับเดียวผู้หนึงคือ
แล้วเขาไม่แน่เขาเบิดอ่ะ แล้วเขาไม่แน่เขาเบิด เจ้าละ เปิดไฟเจ้า ไอ้
เขาแน่จ้า
นั่นไม่ใส่เพิ่นตัวอยู่
เขาหากระติบให้พ่อลุง
กินนี่มันบอกเขาหรือใส่
กินหนีจ้า เอาหากระติบเลยเด้อ
เอาหน่อยนึงครับผม
ฮะ
คือกินยา
นั่นละ
ลดเบาหวาน โอ้ย มันสิกินหมด
กินให้เหมือน
เดี๋ยวไก่ไปกินก่อนมาล่ะ
เหมือนมาแบดไม่กินน้ำอยู่ มาแล้ว กินยาไป
ได้มาไปสับเลยบ่
เอาแบบ เอามาแล้ว
เที่ยว
เขาไม่ได้ทำ
ดีๆแล้วก็จะ
เราไปยูเทิร์น
เนี่ยจ้ะถ้าเราเพราะว่าไอ้โรงพักมันต้องเลี้ยวเข้าไป
ใกล้ได้แล้วตัวคุณหมอน
ได้
จ้า
แล้วคุณจะไป
แล้วส้มตำอีกสองคน
ดัดดัด
หมอนบ่เอาส้มตำบอก
ไม่ดัด
นั่งบ่เอาส้มตำ เอาเด็ก เอาไป
ปลามีแบบไหน
หน่อไก่
ให้น้องก่อนให้สิกลับบ้านจ้ะ
อ๋อวันนี้ตั้งบักหุ่งบ่
ไอเคลียร์ให้แม่หน่อยก่อนที่จะกลับ
กินหาตั้งมู
โต ครึ่งนึง ที่ว่าอันนี้เอามาครึ่งนึงสองอันเป็นไดจ้ะ
อันไม่ได้กินเขาแค่เมื่อคืน
แอปอะไรนี่วะ
คือนอนหาพ่อเอกเสื้อมันขึ้นหมด หอมมันหนาว
ถือว่ามาฮอดเร็วอยู่เด้นี่
งานเร็วอยู่
ตามกำหนดการนี่สิช้ากว่านี้แน่
ตัวเร็ว เร็วเร็วเยอะ
ทางมันโล่ง
มันมันบ่ได้จอดดูนะ
เออทางโล่ง
สาวเดียวนะ นะไม่บาปกันเบาท้วนเดียว ไม่ได้ไม่บาปเบาท้วน
ไปเช่าห้องน้ำเจ้าเจ้าจะมาห้องน้ำข่อย
โอ้ยเห็นอยู่อันเนี้ยเหรอ อาทิตย์หนึ่งวันได้อยู่อะ
เอา
นะ กินยังเดือน
ไปกินข้าวกลับบ้านก่อน
กินหลายๆเป็นลูกแซ่บ
กลับบ้านพักผ่อนก่อน
ระเบียงเขาไว้แล้วเพื่อนระเบียงค่ารถเอา
อ้าวเก็บของออกมาป่านนี้ ใหญ่สำนกขั้วหรอ
เขาไปยูเทิร์น ถ้ามองวงเขาเหลียวกันเท่าเนาะ ถ้ามองวง
อันนี้ใบม่วงบ่
บ่แม่นใบโมง ต้นอันนี้ต้นนี้
ใบม่วงนี่
เขาเอิ้นต้นหยังเกาะ
ว่า
บ่แม่น
เอาไปแกงเฮ็ดให้พ่อใหญ่ลูก
ที่เขาเฮ็ดไม้ล้อมไม้หยังนะต้นต้นต้นมังต้นหยัง
กินได้อยู่บ่
กินได้
กินได้เดี๋ยวจะไปแกงใส่เฮ็ดให้กิน
ว่าเป็นไปที่จะฟัง อยากมีพลังไหมก็เห็นลังนก อยากลงไปเนี่ยเลย ไม่เห็นข้างล่างนกเนี่ย มันย่อๆใส่น้ำ
หมอนี่ ขนของลงจากรถแล้วครับ
ข้างนกอยู่
เตรียมตัว พักผ่อน
ไม่ไหนไม่ได้
เดินทางไกลครับวันนี้
เอาเบิร์ดอีกแล้วนะ
นี่บ่รังนกนี่บ่
รับมงเดี๋ยวไป
บำรุงกำลัง
บอกเบื่อแล้วไป
โอ้ย
เป็นส่วนพ่อลุง
รอบแบบหนึ่งเด้อไก่กำลังวัดผลอยู่
เก็บผักบุ้งแดง
นี่เด้ผักบุ้งจำตำบักหุ่งนี่เป็นไง
ไปนะไปเก็บเอาผักบุ้งแดงไปตำ
ผักบุ้ง
เอาไอ้หลี
ตำรวจ
สวัสดีครับ
ตำรวจจับอยู่มื้อนี้
เอาผมจับอีกแล้ว
ตายตำรวจถูกจับอีกแล้ว
โอ้ย
หมอนิ่งถึงตำรวจจับแล้วบัด
มาจากกรุงเทพซื้อๆหรอกครับ จับมาไปผู้เดียวเลย ผมบกเกี่ยว
ไปโหลดเด้อ
งานเขาแล้วตำรวจ
พอลุงได้หัวคอแล้ว
นะ
ได้หัวคอแล้ว
งานเขาแล้วปะ
ได้หัวคอคลิปแล้ววะ
อยากมีตำรวจมาจับเพื่อเขาอยู่
รถ
หมออิงโดน
นะ
จับค่ารถ
ตำรวจ หมออิงโดนตำรวจจับกลางทาง
คนต่างดาวเนาะ
เออพอลุงได้หัวคอคลิปเหรอ เกิดอะไรขึ้นหมอนอิงโดนตำรวจจับ
เนี่ยเนี่ยเมืองคือคนต่างดาวนะ
กลางทาง
คือจับแล้วก็หิ้วกระเป๋าขึ้นรถไหม ขึ้นรถตำรวจไปแล้ว ถ่ายรูปแล้วบ่เนี่ย ถ่ายถ่ายรูป
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ถึงศรีสะเกษแล้ว อีกหน่อยหนึงจะถึงบ้านครับ ซื้อกับข้าวก่อน
อีกประมาณกี่โล
ไม่ใช่หรอก
สิบโล
ร้อย สิบกว่าโล
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
กว่าโล แวะมาซื้อเอา
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาบ้านพ่อแบดไปทางไหน
ฝากพี่น้องกด
บ้านพ่อจิ้มแบดไปทางไหน
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
แถวบ้านพ่อจิ้มแบด
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ